สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปรับสิ่งแวดล้อมและการปรับสภาพบ้านสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เราเคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเรามีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอยู่ที่บ้านเนี่ยเราควรจะปรับสิ่งแวดล้อมหรือปรับบ้านยังไงกันเอ่ย วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจกันเนาะโดยการพูดคุยกับคุณทรายค่ะ สวัสดีค่ะคุณทราย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการปรับสภาพบ้านและสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะเราจะมาดูที่ตัวบ้านกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวบ้านนะคะ ก็คือบ้านเนี่ยควรเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ หรือถ้าเป็นบ้านหลายชั้นเนี่ยควรให้ผู้ป่วยอาศัยอยู่ชั้นล่างนะคะ เรามาดูกันที่ตั้งแต่ทางเข้าบ้านก่อนเลยนะคะ ซึ่งทางเข้าบ้านเนี่ยจะต้องเป็นทางเดินที่เรียบนะคะ ไม่มีพื้นผิวขรุขระนะคะอ่า ไม่มีสิ่งของวางบริเวณเกะกะบริเวณทางเดินนะคะ ซึ่งความกว้างของบริเวณทางเดินเนี่ยควรมีความกว้างอย่างน้อย เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่รถเข็นหรือรถวีลแชร์ของเราเนี่ยจะได้สามารถเข็นเข้าไปได้นะคะแต่ถ้าบ้านไหนนะคะมีทางต่างระดับก่อนบริเวณทางเข้าบ้านนะคะ เราก็จะทำทางลาดเพิ่มเติม หรือทำทางลาดคร่อมบริเวณทางต่างระดับไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางลาดนะคะ ซึ่งทางลาดของเราเนี่ยก็จะมีความกว้าง เก้าสิบ เซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราวจับจะทำทั้งสองข้างนะคะ เพื่อกันพลัดตกหกล้มหรือการอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นค่ะในกรณีที่เราทำทางลาดนะคะ ทางลาดเนี่ยควรมีอัตราส่วนอย่างน้อย หนึ่งต่อสิบสอง นะคะ ซึ่ง หนึ่งต่อสิบสอง คืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้คืออัตราส่วน หนึ่งต่อสิบสอง ของทางลาดนะคะ ก็คือถ้าเราทำทางลาดสูง หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ความยาวของทางลาดเนี่ยจะต้องยาวที่ สิบสอง เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราดูรอบตัวบ้านไปแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ในบ้านนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือจะเจอลูกบิดประตูก่อนนะคะอ่าเรามาดูที่ลูกบิดประตู ซึ่งลูกบิดประตูที่เราใช้กันส่วนใหญ่นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ก็คือแบบลูกบิดหมุนกับแบบคันโยกนะคะ ซึ่งแบบลูกบิดหมุนเนี่ยจะทำให้เปิดยากนะคะ ซึ่งใช้งานไม่สะดวกต่อผู้รับบริการนะคะ เราแนะนำให้ติดเป็นแบบคันโยกแทนนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะเราเข้าสู่กันที่ห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนของผู้รับบริการเนี่ยควรมีพื้นที่โล่งไม่มีสิ่งของวางเกะกะนะคะ แล้วก็ระดับความสูงของเตียงเนี่ยควรเหมาะสมกับผู้รับบริการอ่ะอันนี้เรามาดูกันที่รูปแสดงภาพห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนนะคะจะสังเกตได้ว่าไม่มีสิ่งของวางเกะกะบริเวณรอบเตียงเลยนะคะ ความสูงของเตียงเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเมื่อนั่งบนเตียงแล้วความสูงนะคะขาของผู้ป่วยจะต้องวางถึงพื้น แล้วก็ความสูงของเตียงกับความสูงของรถเข็นเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะ เพื่อความสะดวกกับการเคลื่อนย้ายค่ะ ไม่มีสิ่งของกีดขวางบริเวณข้างเตียงนะคะ เมื่อห้องนอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูกันที่ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งในส่วนของห้องน้ำเนี่ยควรใช้เป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เพื่อที่จะสามารถเปิดค้างได้นะคะ ให้ผู้ป่วยสามารถเข้าออกห้องน้ำได้อย่างสะดวกนะคะ ประตูความกว้างของห้องน้ำนะคะ ควรอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร เรามาดูกันที่ตัวอย่างของประตูห้องน้ำนะคะ อันนี้ประตูห้องน้ำนะคะ เป็นแบบบานเลื่อน ซึ่งถ้าเราใช้เป็นแบบเปิดปิดนะคะ มันจะเอ่อค่อนข้างกินเนื้อที่นะคะ แล้วก็ยากต่อการเปิดปิดของผู้รับบริการ หลังในการอาบน้ำนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะสำหรับผู้ป่วยในห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งเราแนะนำให้ผู้ป่วยนั่งอาบน้ำนะคะ อาจจะนั่งบนชักโครกหรือว่านั่งบนเก้าอี้อาบน้ำนะคะ เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม อันนี้เป็นตัวอย่างของเก้าอี้นั่งอาบน้ำนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถนั่งทรงตัวได้นะคะ เราก็ใช้เราจะใช้เป็นเก้าอี้รถเข็นสำหรับนั่งอาบน้ำแทนนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำนะคะ ควรมีพื้นที่อย่างน้อยนะคะ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ เพื่อที่ผู้รับบริการจะได้หมุนรถเข็นภายในห้องน้ำได้อย่างสะดวกนะคะ วัสดุพื้นภายในห้องน้ำนะคะ ควรใช้เป็นพื้นกระเบื้องที่มีป้องกันการลื่นนะคะ หรือถ้าบ้านไหนเป็นพื้นกระเบื้องที่ลื่นเนี่ย เราก็ไปซื้อแผ่นกันลื่นมาติดเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำของเราเนี่ยก็จะติดราวจับบริเวณข้างโถชักโครก แล้วก็บริเวณข้างอ่างล้างหน้านะคะ ซึ่งพื้นที่ใต้อ่างล้างหน้านะคะ จะต้องโล่ง ไม่มีสิ่งของวางเกะกะ เพื่อที่ผู้ป่วยเนี่ยจะได้สามารถเข็นรถเข้าใช้อ่างล้างหน้าได้อย่างสะดวกนะคะ ความสูงของอ่างล้างหน้าเนี่ยจะต้องสูงไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ไม่เกิน แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เรามาดูในส่วนของชักโครกนะคะ ความสูงของชักโครกเนี่ยควรอยู่ใกล้เคียงกับรถเข็นนะคะ ก็คือมีความสูงประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถย้ายตัวได้อย่างสะดวกค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูกับเกี่ยวกับอุปกรณ์การอาบน้ำนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับการอาบน้ำนะคะ ที่ควรจะต้องเสริมก็คือมีแปรงถูหลังด้ามยาวนะคะ เพื่อใช้ในการถูขาแล้วก็ถูหลังนะคะ แล้วก็ขวดสบู่ที่ใช้หรือขวดยาสระผมที่ใช้เนี่ยควรใช้เป็นแบบขวดปั๊มนะคะ อ่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการปรับสภาพบ้านของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับบ้านของตัวเองได้ค่ะ